ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดคริปโตทุกท่านนะครับ สำหรับตัว IOST ในวันนี้นะครับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่เก็บเหรียญยายเอาไว้ในพอร์ตนะครับ เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปนะครับ สองแท่งที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้กำลังลุ้นทะลุแนวต้านที่ 1.70 นะครับ สำหรับแท่ง Indicator CDC Action Zone นะครับ 2 แท่งล่าสุดเป็นสีเขียวนะครับ 8 แท่งล่าสุดไม่มีแท่งไหนเป็นสีแดงนะครับ อาจจะมีสีเหลืองบ้างแต่ก็กลับตัวเป็นเขียวได้นะครับ มาดูในส่วนของ Indicator กันบ้างนะครับ Indicator MACD นะครับ เส้น MACD นะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ได้ทำการมุดขึ้นนะครับนำตัวเส้น Signal เส้นสัญญาณไปนะครับ ตัดกันเหนือจุดศูนย์นะครับ ก็สามารถตีความหมายได้ว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็สอดคล้องกับตัว RSI นะครับ ตัว RSI นะครับ ก็อยู่ที่ช่วงประมาณ 60 กว่านะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ มันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้น แบบจริงๆจังๆได้ในตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกราฟไปในช่วงที่ มันขึ้นเยอะๆนะครับ ตอนช่วงที่มันขึ้นเยอะจะสังเกตว่านะครับ เส้น MACD นะครับ ขึ้นสูงนะครับนำเส้น Signal สีส้มนะครับ แล้วก็ตัว RSI นะครับ พุ่งไปถึง เกิน 70 นะครับ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ ตอนที่มันขึ้นถึงประมาณ 2 จุดกว่าๆใน ช่วง ต้นเดือนที่แล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับตัว IOST นะครับในวันนี้นะครับ ก็รอลุ้นว่าถ้าสมมติว่ามันทะลุตัว 1.70 บาทไปแล้วนะครับ มันสามารถยืนระยะราคาได้หรือไม่นะครับ ต่อไปมาดู การวิเคราะห์ทางเทคนิคของตัว IOST นะครับ ก็นำ indicator ทั้งหมดนะครับ 26 ตัวนะครับ มาคำนวณ แนวโน้มตอนนี้นะครับ ให้ซื้อ 12 ตัวนะครับ เป็นกลาง 9 ตัว แล้วก็ขาย 5 ตัวนะครับ ตัวเข็มนี่ชี้ไปทางซื้อนะครับ หลังจากที่เข็มเนี่ยชี้ไปทางสีแดงมาเป็นประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ แนะนำให้ขายนะครับ แต่ว่าวันนี้ แนะนำให้ซื้อถึง 12 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตัว IOST นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ